ระบบหลังคาตราช้าง ระบบหลังคาที่สมบูรณ์แบบเลือกทั้งระบบ มั่นใจอยู่สบาย
สวัสดีครับกลับมาพบกับแคนเช่นเคยในรายการตามติดชีวิตดาวครับห้าโมงตรงอย่างนี้นะฮะแคนก็จะพาคุณผู้ชมไปตามติดดูชีวิตของคนในวงการบันเทิงแบบ Exclusive มาฝากกันทางช่อง Acts Channel แห่งนี้ครับสำหรับวันนี้ครับรายการตามติดชีวิตดาวจะพาไปตามติดคู่ดูโอคู่ใหม่แห่งวงการเพลงไทยครับหนุ่มข้าวและหนุ่มทีกับวงที่มีชื่อว่า Fellow Fellow นั่นเองครับวันนี้ครับเราจะพาไปตามติดนะฮะกับการถ่ายนะฮะมิวสิกวิดีโอของพวกเขาซึ่งเพลงแรกเนี่ยเป็นเพลงที่มีจังหวะน่ารักมากๆครับกับเพลงที่มีชื่อว่าอย่าใช้ความเงียบมาคุยกันซึ่งทั้งสองหนุ่มครับแอบกระซิบกับรายการของเราว่านางเอกมิวสิกวิดีโอครับเป็นสาวเกาหลีแท้ๆน่ารักมากๆฟังแล้วนะฮะผมเริ่มรู้สึกว่าต้องรีบไปดูแล้วนะฮะคุณผู้ชมก็เช่นกันครับเพราะฉะนั้นไปดูกันเลย
Fellow Fellow เป็นดูโอคู่ใหม่จากค่าย บี ซี Tero Music ค่ะ โดยมีแนวเพลงเป็นสไตล์ soul pop ที่ฟังง่ายสบาย ชิลๆ และทั้งคู่ก็ได้มีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์ผลงานดนตรีกันเอง ในแบบที่เรียบง่าย รวมไปถึงยังมีมุมมองในการนำเสนอ และเล่าเรื่องราวที่ต่างไปได้อย่างน่าสนใจค่ะ โดยในซิงเกิลเพลงแรกที่มีชื่อว่า อย่าใช้ความเงียบมาคุยกัน ทั้งคู่ก็เลือกถ่ายทอดอารมณ์ในภาวะตึงเครียด มาเล่าได้อย่างอารมณ์ดี เพื่อให้เรื่องราวนั้นคลี่คลายได้อย่างน่าฟังกันอีกด้วยค่ะ เห็นความสามารถขนาดนี้แล้วนะคะ ถ้าอยากรู้จักพวกเขาทั้งสองคนมากขึ้น ตามติดไปพูดคุยกับพวกเขากันเลยค่ะ
สวัสดีครับพวกเรา Fellow Fellow นะฮะ
สวัสดีครับพวกเรา Fellow Fellow ครับ
ผมข้าวร้องครับ
ผมทีครับกีตาร์ครับ
วันนี้เราก็มาถ่าย เอ็ม วี ซิงเกิลแรกของเรานะฮะเพลงอย่าใช้ความเงียบมาคุยกันครับผม
บอกหน่อยเธอฉันทำอะไรผิดฉันจะได้ไม่ทำอีกฉันนั้นทำยังไงเธอไม่หายสักทีหากอย่างนั้นฉันยอมเป็นคนผิดขอให้เธอภัยพูดอะไรมาสักคำแต่ อย่าใช้ความเงียบมาคุยกัน
ก็เริ่มมาจากการที่เรา เป็นเพื่อนมหาลัยเดียวกันนะฮะใช่แล้วก็ตั้งแต่ช่วงปีสองก็ได้มาคุยกันเรื่องเพลง
ครับ
อ่าเรื่องดนตรีฮะ ก็มีหลายๆอย่างที่ชอบตรงกัน ครับผมก็เลยเรามา นั่งคุยนั่งทำเพลงกันเลยครับผม
หลังจากนั้นประมาณปีหนึ่งครับ เราก็เริ่มเขียนเพลงของตัวเราเองแล้ว เราก็เริ่ม เหมือนอยากสนุกอะครับ ก็เลยลองทำวิดีโอ cover เพลงขึ้น YouTube เล่นๆกันอะไรเงี้ยก็สนุกสนานกันไป แล้วก็พอดีพี่ๆทีมงานที่ บี ซี Tero Music ครับ ก็มาเห็นเข้าครับเขาก็เลยเรียกเข้ามาคุยดูว่า สนใจจะร่วมงานกันไหมอย่างเงี้ยครับ
ลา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 ฉันจะพาเธอไป ช่วยดูวิดำดิ่งลึกลึกลงไปลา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  ฉันจะพาเธอไป ช่วยดูวิดำดิ่งลึกลึกลงไป
เอ่อคำว่า Fellow มันแปลว่าเพื่อนนะฮะ
ครับ
ใช่มันก็หมายถึงในความที่ว่าเราเป็นเพื่อนกันด้วยนะฮะ ก็เลยแล้วก็ใช้เบิ้ลคำไปเลยเป็น Fellow Fellow
เพราะว่ามีสองคน
เพราะว่าใช่ ครับผมแล้วก็ในอีกแง่หนึ่งก็คือ เหมือนเป็นการเราร้องเล่นดนตรีร้องเพลงเหมือนแบบเป็นเพื่อนเล่าให้เพื่อนฟังอย่างเงี้ยครับผมใช่
ขอให้ค่ำคืนนี้มีแต่เรา อยู่เคียงใต้แสงดาว และมีความรักให้กันและ เธอเป็นดังเจ้าหญิงในใจฉัน และจะมีเธอเท่านั้น Oh.
ซิงเกิลแรกของเราสองคน ชื่อเพลงว่า
อย่าใช้ความเงียบมาคุยกันนะครับเนื้อหามัน เกี่ยวกับเรื่องความรักนะฮะซึ่งแบบเวลาฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ย งอนหรือว่ามีอะไรเก็บไว้ในใจเนี่ยก็ไม่ชอบพูดนะฮะ อีกฝ่ายหนึ่งถามก็ไม่ยอมบอกว่าเป็นอะไรเป็นอะไร ทั้งๆที่แบบหน้าตานี่แบบงอนไปแล้วอย่างเงี้ยฮะใช่ก็เลยแต่งเพลงนี้ขึ้นมา จริงทีเป็นคนเอาพล็อตนี้เข้ามาผมก็ไม่มั่นใจว่าทีเคยโดนมาหรือเปล่านะ ผมว่าก็น่าจะใช่ เออก็เป็นหัวข้อที่หลายๆคนก็น่าจะเคยเจอมาแล้วนะฮะ
ฉันรู้ ว่าตอนนี้
ได้รู้จักพวกเขาทั้งสองคนมากขึ้นแล้ว รวมไปถึงที่มาที่ไปของเพลงนี้อีกด้วย เรียกได้ว่าไม่ธรรมดาจริง ๆ เลยนะคะ และในช่วงหน้าตามไปดูบรรยากาศการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลงนี้กัน โดยงานนี้สองหนุ่มของเราได้นางเอกส่งตรงจากแดนกิมจิกันเลยทีเดียว จะเป็นยังไงห้ามพลาดค่ะ
ลมที่พัดไป ยังกับเธอจะมีความลับในใจ แต่ไม่ยอมให้ฉันเข้าไป ยิ่งพยายามเท่าไร รู้ ฉันรู้ ว่าตอนนี้สองเราก็เปลี่ยนไป ที่เคยยิ้ม และเคยจับมือกัน กลายเป็นฉันต้องพูดคนเดียว กี่คำถา ฉันถามก็เป็นเหมือนเพียงลมที่พัดไป
ตอนนี้กำลังถ่าย ฉากที่นางเอกกำลังแสดงอารมณ์โกรธอยู่ครับ จะมีปัญหาทางด้านภาษานิดหน่อยเพราะว่านางเอกเราเป็นคนเกาหลีครับ ก็เลยกำลังสื่อสารอยู่ว่าจะให้ทำหน้ายังไง ครับ เหมือนทุกคนในทีมงานกำลังอธิบายให้เขาเข้าใจอยู่ว่าเขาต้องทำยังไงครับ ก็ถึงขนาดควัก ไอโฟน กันแล้ว
เอาไปทำอะไรเอาโฟนเอาไปทำอะไร
โชว์สติ๊กเกอร์ไลน์
โชว์สติกเกอร์ไลน์ว่า อารมณ์สติกเกอร์ไลน์เป็นยังไง ให้ลองทำตามครับ
เพราะว่าเรามีการอธิบายอารมณ์กับนางเอกด้วยการส่งสติกเกอร์ไลน์ ไป Yeah, you're around here.
อืม
โอเคปะ Like nearly had enough. ได้ปะ ได้ปะ
บอกหน่อยเธอฉันทำอะไรผิดฉันจะได้ไม่ทำอีกฉันนั้นทำยังไงเธอไม่หายสักทีหากอย่างนั้นฉันยอมเป็นคนผิดขอให้เธอภัยพูดอะไรมาสักคำแต่ อย่าใช้ความเงียบมาคุยกัน
น่าจะยากอยู่ครับ
มันต้องใช้ออกแค่ทางหน้าเออไหนลองลองทำดิ
บางทีทำได้ ไม่ใช่แล้ว ผมก็ทำไม่ได้เหมือนกันครับ
ยิ่งพยายามเท่าไร ก็เหมือนจะยิ่งไกลห่าง ยิ่งฉันถามก็ยิ่งอ้างว้างจนทนไม่ไหว ไม่ไหว
ก็สนุกสนานดีครับ
เป็นกันเองดีฮะ
ไปเรื่อยๆ
สนุกสนานตลกเฮฮา เอ็ม วี นี้ก็จะมี ทำอะไรแปลกๆเยอะแยะเลยนะฮะไม่ว่าจะแบบใส่กระดุมผิดเม็ด
ใส่แว่นกลับด้าน
ใส่แว่นกลับด้านฮะ ผู้กำกับสนุกเลยฮะเพลงนี้
ทำไมถึงต้อง ใส่ให้มันผิดแปลกไปด้วย
คือการที่ เราทำอะไรแปลกๆเยอะแยะเลยเนี่ยไม่ว่าจะ ติดกระดุมผิดเม็ดใส่แว่นกลับด้านเนี่ย มันก็สื่อไปในทางเดียวกับเนื้อเพลงคือว่า เราทำอะไรผิดหรือว่าถูกเนี่ยเราก็ยังไม่รู้ตัวเองเลย แล้วเราก็ไม่รู้ว่านางเอกของมิวสิกเนี่ย เขากำลังโกรธอะไรอยู่ ครับผม
อืม แล้วเขาก็ไม่พูดกับเราอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่เขาไม่พูดกับเราอะไรเงี้ย
อืม
เพราะกระดุมมันยังไม่รู้เลยว่าถูกหรือผิดนะฮะ
บอกหน่อยเธอฉันทำอะไรผิดฉันจะได้ไม่ทำอีกฉันนั้นทำยังไงเธอไม่หายสักทีหากอย่างนั้นฉันยอมเป็นคนผิดขอให้เธออภัยพูดอะไรมาสักคำแต่ อย่าใช้ความเงียบมาคุยกั อย่าทำให้ฉันกลัวฉันไม่รู้ว่าฉันต้องทำอย่างไร อย่า อย่าทำอย่างนี้เลยโปรดเธอทำอะไรฉันยอมทั้งนั้น
จากที่ดูบรรยากาศคร่าวๆแล้วนะฮะ ถ้าอยากเห็น เอ็ม วี ของจริงว่าออกมาแล้วมันเป็นยังไงเนี่ย
ก็ รอติดตามได้ครับ
ใช่ ช่วยกันติดตามด้วย
เร็วๆนี้นะ
ครับผม
ฉันไม่รู้ว่าฉันต้องทำอย่างไร อย่า อย่าทำอย่างนี้เลย
เห็นความสนุกสนานของกองถ่ายมิวสิกวิดีโอเพลงนี้กันไปแล้วนะคะ ต้องบอกได้เลยว่าทุกๆคนตั้งใจทำงานให้ออกมาดีที่สุดจริงๆ ส่วนช่วงหน้านะคะ ตามติดสองหนุ่มข้าวและที ไปโชว์ร้องเพลงกันแบบสดๆในรายการ Entertainment Update ห้ามพลาดค่ะ
บอกหน่อยเธอฉันทำอะไรผิดฉันจะได้ไม่ทำอีกฉันทำยังไงเธอไม่หายสักทีหากยัง
หลังจากที่เห็นเบื้องหลังการถ่ายทำ เอ็ม วี แล้วนะฮะก็สนุกสนานกันน่าดูเลยนะฮะ
วันนี้เราก็จะมาโปรโมทเพลงของเราที่รายการ Entertainment Update นะครับ
ครับผม
ก็ตามดูนะครับว่าจะเป็นยังไง ตามเราไปเลยครับ
บอกหน่อยเธอฉันทำอะไรผิดฉันจะได้ไม่ทำอีกฉันนั้นทำยังไงเธอไม่หายสักทีหากอย่างนั้นฉันยอมเป็นคนผิดขอให้เธอ
รู้ ฉันรู้ ว่าตอนนี้สองเราเปลี่ยนไป จะเคยยิ้ม และเคยจับมือกัน กลายเป็นฉันต้องพูดคนเดียว กี่คำถาม ฉันถาม ก็เป็นเหมือนเพียงลมที่ผ่านไป อยู่กับเธอจึงมีความลับในใจ แต่ไม่ยอมให้ฉันเข้าไป ยิ่งพยายามเท่าไร ก็เหมือนจะยิ่งไกลห่าง ยิ่งฉันทางก็ยิ่งอ้างว้างฉันทนไม่ไหว ไม่ไหว บอกห หน่อยเธอฉันทำอะไรผิดฉันจะได้ไม่ทำอีกฉันทำยังไงเธอไม่หายสักทีหากอย่างนั้นฉันยอมเป็นคนผิดขอให้เธออภัยพูดอะไรมาสักคำแต่ ใช้ความเงียบมาคุยกัน ฉันจะได้ไม่ทำอีกฉัน ใช้ความเงียบมาคุยนั้นฉันยอม ขอให้เธอไป อะไรมาสักคำแต่ อย่าใช้ความเงียบมาคุยกัน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอต้อนรับนะคะวง Fellow Fellow นั่นเองค่ะ
หน่อยเธอฉันทำอะไรผิดฉันจะได้ไม่ทำอีกฉันนั้นทำยังไงเธอไม่หายสักทีหากอย่างนั้นฉันยอมเป็นคนผิดขอให้เธออภัยพูดอะไรมาสักคำแต่ อย่าใช้ความเงียบมาคุยกัน อย่าทำให้ฉันกลัวฉันไม่รู้ว่าฉันต้องทำอย่างไร
อ่าครับ
ก็เห็นการทำงานของพวกเราแล้วนะครับ ก็ ถ้าผู้ผู้ใดชื่นชอบนะครับ ก็สามารถติดตามเราได้นะครับ ฝากติดตามผลงานเราด้วยครับซิงเกิลแรกของเรานะครับ
อาจจะพูดน้อยหน่อยนะฮะ <laughs> ครับผมซิงเกิลแรกนะฮะอย่าใช้ความเงียบมาคุยกันนะครับ
ได้ครับ
ตั้งใจทำมากเลยฮะ <laughs> อยากให้ช่วยกันโปรโมทช่วยกันแชร์กันเยอะๆนะฮะเพลงนี้ตั้งใจจริงๆ จริงๆเลยฮะ <laughs> ส่วน เอ็ม วี ของเราก็สามารถติดตามได้เร็วๆนี้นะฮะ
ครับผม
ไม่เกินเดือนหน้าก็จะได้ดูกัน
ครับ
ครับผม
ก็ฝากติดตามผลงานเราด้วยครับ ถ้าใครชื่นชอบเพลงอยากจะดาวน์โหลดนะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ช่องทางดอกจันเก้าสองเจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดแล้วโทรออกครับ หรือไม่ก็ iTunes Store ครับเข้าไปง่ายๆเลยครับ
ไอจูน โหลดง่ายๆสามสิบบาทนะฮะ
ก็ติดตามข่าวสารของพวกเราได้ที่แฟนเพจนะครับ Facebook slash Fellow Fellow Page ครับ ติดตามพวกเราได้ที่นั่นนะครับ
ฝากกดไลค์ด้วยนะฮะ วันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะฮะก็ขอลาไปก่อนนะครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หน่อยเธอฉันทำอะไรผิดฉันจะได้ไม่ทำอีกฉันนั้นทำยังไง
ถึงแม้ว่าจะเป็นน้องใหม่ของวงการเพลงไทยนะครับ แต่ว่าเพลงแรกของพวกเขาก็เพราะแล้วก็ถูกใจใครหลาย ๆ คนเลยจริง ๆ ครับ เพราะฉะนั้นนะฮะสำหรับแฟนคลับของสองหนุ่ม Fellow Fellow นะครับก็อย่าลืมติดตามผลงานของพวกเขา โดยเฉพาะมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ครับรับรองว่าจะได้ชมกันเร็ว ๆ นี้แน่นอนครับ เอาละครับ วันนี้หมดเวลาของรายการตามติดชีวิตดาวแล้วครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามข้อมูลข่าวสาร หรือว่าร่วมสนุกกับกิจกรรมของรายการของเราได้ทางนี้เลยครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแล ตามติดชีวิตดาวนะฮะ แล้วกลับมาพบกับแคนได้ใหม่ครับ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา ห้าโมงถึง ห้าโมงครึ่งนะครับ รวมถึงออกอากาศซ้ำครับตอนเช้า หกโมงครึ่งถึง เจ็ดโมงเช้าห้ามพลาดนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ
ความเงียบมาคุยกัน